ก่อนที่ผมจะไปโอลิมปิกสี่ปีก่อนนั้นผมเห็นในทีวีเห็นพี่สมรักกลับมาโอ้โหยิ่งใหญ่มากการต้อนรับตอนนั้นผมคิดในใจโอ้ผมอยากเป็นอยากแบบแบบพี่สมรัก ตอนนั้นผมเข้าไปใหม่มาก เอ่อไปติดทีมชาติได้ปีกว่าๆครับในทีมชาติก็จะมีพี่ในรุ่นเดียวกันนะครับรุ่นห้าสิบเอ็ดพี่ประมวลศักดิ์สมจิตจงจอหอวรพจน์เพชรคุ้มอะไรอย่างเงี้ยครับ ทางสมาคมเขาก็ส่งตัวไปเก็บตัวฝึกซ้อมที่อเมริกาที่คิวบาที่อะไรเราก็ได้ประสบการณ์ตรงนี้แล้วก็ ผมตั้งเป้าหมายว่า เอ่อผมต้องมีเหรียญกลับมาคนอื่นเขาก็บอกว่าผมยังใหม่มากยังอะไรมากนี่ครับเพราะว่าติดทีมชาติได้ปีกว่าๆน้องใหม่เลยตอนนั้น เขารู้จัก เราทั่วประเทศนะครับโอ้ชีวิตนี่เปลี่ยนไปมากเลยครับพี่ก่อนที่ผมจะไปโอลิมปิกสี่ปีก่อนนั้นผมเห็นในทีวีเห็นพี่สมรักกลับมาโอ้โหยิ่งใหญ่มากการต้อนรับตอนนั้นผมคิดในใจโอ้ผมอยากเป็นอยากแบบแบบพี่สมรักแต่ว่าเราไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าแต่ว่า จังหวะที่โอกาสที่เรามีให้เราผมก็ทำเต็มที่เขาให้การต้อนรับยิ่งใหญ่จริงๆครับ หลังจากกลับโอลิมปิกแล้ว เราเราไม่ได้อยู่ในทีมชาติไม่ได้เป็นโค้ชเลิกก็ ผมก็ไปทำงานรับราชการไปเป็นครูพละที่โรงเรียนพลตำรวจที่นครปฐมแล้วก็ย้ายเข้ามากรุงเทพเพราะว่าซื้อบ้านอยู่กรุงเทพสัก สี่ห้า ปีก็รู้สึกว่าอยากกลับบ้านก็เลยขอขอผู้บังคับบัญชาย้ายกลับไปอยู่ต่างจังหวัดที่อุตรดิตถ์ครับ ต้องยอมรับว่า ชีวิต ของนักมวยหรือเด็กนักมวยส่วนมากจะ ไม่ค่อยมีเงินหรือว่าครอบครัวยากจนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมได้เงินมาผม ผมคิดว่า เมื่อก่อนเคยลำบากแล้วอะไรอย่างนี้ เราก็ไม่อยากที่จะลำบากอีกไม่อยากเหมือนที่เขาชอบว่านักมวยว่าหมาล่าเนื้ออะไรอย่างเงี้ยครับเราคิดอย่างนี้ตลอดว่าเราเราไม่อยากกลับไปให้เขาว่าอย่างนั้นผมผมพยายามสอนน้องๆตลอดนะครับว่าให้เราประหยัดอยากให้เห็นคุณค่าอย่างผมเนี่ยเอาไปบริหารเนี่ยผมก็ไปซื้อที่บ้างอะไรซื้อบ้านเก็บไว้อะไรอย่างนี้ครับ
ตอนนั้นซื้อบ้านไปสักกี่หลังครับพี่
ตอนนั้นก็สองหลังสองสามหลังตอนนั้นอยู่กรุงเทพผมซื้อไว้อยู่อาศัยอยู่แล้ว แฟนอยากค้าขายผมก็ซื้อตึกไว้อะไรอย่างเงี้ยครับผมเก็บไว้ดีกว่าเงินสดเงินสดใช้ง่ายเหลือเกิน เราก็ปรึกษากันครับเวลาจะใช้เงินใช้อะไรกันเราเราเราไม่ได้ตัดสินใจคนเดียวอะไรเท่าไหร่แต่ว่าแฟนเขาของผมเขาเป็น ต้องยอมรับเขาเป็นคนประหยัดหน่อย <laughs> ก็แต่ใช้ใช้อะไรก็ไม่ไม่ไปไหนเราก็ไปด้วยกันไม่ใช่ว่าว่าเราจะไปเที่ยว คนเดียวหรือว่าไปเที่ยวกลางคืนไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเราเราไม่มี ตอนนั้นอยู่ที่บ้านทำงานรับราชการที่อุตรดิตถ์นะครับภาคภูมิแจ้งภูนาคเขามาเป็นสตาฟโค้ชเขาก็โทรไปหาผมว่า วิจารณ์อยากมาเป็นโค้ชไหม ทีมหญิงตอนนั้นผมคิดในใจอยู่ตลอดว่าถ้าสมาคมมวยยังเห็นความสำคัญผมพร้อมที่จะไปรับใช้อยู่แล้วก็ผมก็อยาก จะขอบคุณ สมาคมนะครับอยากจะขอบคุณสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ว่า ให้ผมมาช่วยท่านประธานเทคนิคนะครับก็เป็นคนที่รักนักมวยดูแลนักมวยดีมาก ท่านสมชายเนี่ยเป็นคนที่ว่ามีแต่ให้จริงๆครับ อยากจะฝากนะครับพี่น้องทุก ทุกท่านว่า โอกาส จะผมเนี่ยมาจากเด็ก เด็ก บ้านนอกนะ เข้ามาไขว่คว้าโอกาสที่นี่ก็อยากจะฝาก พี่น้องว่าทุกคนอย่าไปท้อทุกคนยังมีโอกาสที่จะฝ่าฟัน